สวัสดีค่ะทุกคน แพรวามาแล้ว มาอีกแล้วจ้ะ มาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina อีกเหมือนเดิม <coughs> วันนี้เนาะ วันนี้วันที่ 2 เนาะ จะเล่าว่าใครได้ดูคลิปไอ้ไข่ ได้จัดตามกันไหม ได้จัดตามกันไหม หวยไอ้ไข่นะพี่น้อง โอ้ แพรอ้วนไหม อ้วนเนาะ บวมจ้ะ นี่ไงที่แพรให้ดูนี่นะ โอ้ย ทุกคน นี่นะ นี่นะ แต่ว่าเสียดายแพรหาซื้อได้ไม่เยอะ ที่แบบว่าตรงๆ ถูกหวยไอ้ไข่ให้โชคจ้ะ แต่ก็ยังดี 10,000 กว่าบาท มาแบบตรงๆ เลยพี่น้องเอ๋ย มาแบบตรงๆ แบบ โอ้โห สุดยอดเลย ขอบพระคุณไอ้ไข่วัดเจดีย์นะนี่ อันนี้คือแพรบูชามา พี่น้องเขา 2,500 นะ โคตรดี ดีใจ แพรเอากลับมาด้วย แล้วจะเนี่ย โอ้โห สุดยอดแบบตรงมาก เขาบอกเลย แพรไปจุดประทัดมา ใครไม่รู้ แพรจะบอก แพรไปจุดประทัดไอ้ไข่วัดเจดีย์ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ที่ไปลงคลิปให้ดูวันนั่นแหละ ถ้าใครซื้อตามก็จะถูกไง แต่ว่าก็ต้องเป็นหวยไอ้นี่นะ อะไรวะ หวยรัฐบาล เป็นลอตเตอรี่เนาะทุกคน โอ้ย อย่างดี แพรน่ะดีใจ แล้วแพรก็ถูกหวยเอกชน เป็น 73 เนาะ แต่ว่าแพรไม่ได้ซื้อแบบอันนี้ แพรไม่ได้ซื้อเป็นลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่แพรเป็นนัก 43 ทุกคน นั่งเมาส์ วันนี้เรามานั่งเมาส์เรื่องหวยกันดีกว่า <laughs> หวยเมื่อวาน งวดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์เนาะ ซึ่งได้มาตรงๆ เลยอะ ถ้าหาลอตเตอรี่ได้เยอะนะ แล้วแพรก็จะได้เยอะกว่านี้ แพรหาไม่ได้ เพราะว่ารู้ร้านไหนมันก็ไม่แบบ มันไม่มี 806 แพรก็เลยได้มาชุดเดียวนี่แหละ 806 เสียใจอยู่นั่นแหละ ก็จะได้แบบว่า 06 อะไรอย่างงี้เนาะ ซึ่งแพรก็ซื้อลอตเตอรี่หมดหลายใบอยู่จ้ะงวดนี้ แต่ก็ได้ทุนคืนอยู่ โอเค หลายคนถูกกันไหม ถูกกันไหม ถูกไหมจ๊ะ <laughs> มีพี่มาคอมเมนต์บอกแพรว่า เอ้ย แพรว่าได้ถูกตรงจริงว่ะ อะไรเงี้ย ก็ตรงเด็จ้ะ แพรก็บอกทุกคนแล้ว ว่ามันตรง มันตรง ที่นี่ แต่ว่าแพรไม่ได้ถูกแบบเยอะหลายแสนอะไรอย่างงี้เนาะ แบบถูกแบบนิดๆ หน่อยๆ อะไรเงี้ยจ้ะ ได้ประมาณ 20,000 กว่าบาทแค่นั้นแหละ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟัง โอ้ยก็ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชค แต่ก็อย่าเล่นเยอะจนเกินพอดี มันจะไม่มีเงินเหลือไว้กินข้าวเนาะ ยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีจ้ะทุกคน อีก 4 วัน 5 วันแพรก็ต้องกลับเบลเยียมแล้วเนาะ คลิปบ้านแพรทยอยลงให้ดู เดี๋ยวแพรทยอยอัปโหลดนะทุกคน ตอนนี้แพรก็ยังอยู่ในเมืองอยู่ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้แพรจะไป แพรว่าจะตัดผมจะตัดไม่รู้ แต่ที่รู้ๆ อะ จะต้องไปสระผมแน่นอน ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะตัดหรือไม่ตัดผม ก็เดี๋ยวดูก่อน แล้วก็ทำธุระ เดี๋ยวก็จะซื้อของกลับบ้านด้วยอะไรด้วยเนาะ ก็เลย เดี๋ยวก็ <coughs> น่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละ แพรจะอยู่โคราชอีกคืน คืนพรุ่งนี้อ่ะ คืนวันพรุ่งนี้แพรก็จะไปฉลองกับเพื่อนๆ นิดหน่อย ส่งท้าย แล้วก็ อะไรนะ ก็จะกลับ ตื่นเช้ามาวันพฤหัสก็จะกลับบ้าน นั่นแหละ นิดนึง โอ้ มานั่งคุยดาทุกคน ตอนนี้แพรอยาก เดี๋ยวแพรจะออกไปกินข้าว เพิ่งจะแต่งตัวเสร็จจ้ะ แล้วมาเมืองไทยแบบสิวขึ้น ถามหลายคนถามแพรว่าแพรผื่นล่ะ ก็เป็นจ้ะ แต่ล้างหน้าน่ะ ใช้น้ำขวดล้าง แพรว่าต้องใช้น้ำขวดล้างหน้า แล้วทำยังไงแพรก็เอาน้ำขวดนี่แหละล้าง น้ำขวดละ 7 บาทนี่แหละจ้ะ มันก็เลยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่ว่าก็ยังมีบ้างประปราย เพราะว่าแดดมันแรง บางทีเราก็ลืมตัวอะไรอย่างงี้เนาะ แต่แพรอยู่โรงแรม 3 คืนละ รอบสองนี่แพรมาอยู่โรงแรม 3-4 คืนเลย เพราะว่าอะไร ไอ้นี่ไง ธุระนี่แหละจ้ะ ยังไม่เสร็จ แพรก็วันนี้มาทักทาย มาถามว่าถูกหวยกันไหม ถูกหวยกันไหมจ้าทุกคน แพรก็ถูกนั่นแหละ อย่างที่ให้ดูนี่ ให้ดูอีกรอบนึง แบบมาเต็มๆ อะ หวยไอ้ไข่ เดี๋ยวแพรวันนี้แพรจะไปขึ้นรางวัล ได้สามใบ ถ้าเป็นโต๊ดอะ <laughs> 086 อะไรเงี้ย มีเยอะ มีหลาย เพราะว่าแพรหาซื้อตัวนี้ไม่ได้ไง แล้วก็มีเหลือลอตเตอรี่งวดที่แล้วที่ถูก 39 อันนี้เหลืออีกสี่ใบที่แพรยังไม่ได้ไปขึ้น เพราะว่าติ๊กเอาไปขึ้นแล้วไปถูก 35 ใบเนาะ งวดที่แล้ว 39 อะจ้ะ 35 ใบ แล้วที่นี่ อันนี้มันหลง แพรเอาไปขึ้นไม่หมดจ้ะ เดี๋ยวแพรจะไปขึ้นวันนี้แหละ ตั้งมาเมืองไทยนี่ถูกหวยสองงวดแล้วนะนี่ ถูกหวยสองงวดจ้ะ ดีละ สองงวดอย่างดี แบบ จะว่าจะมาเอารางวัลที่ 1 ก็คือจะไม่ได้ดอกรางวัลที่ 1 น่ะ ไม่มีวาสนาขนาดนั้น จะกินข้าวกับอะไรดียังไม่รู้เลยพี่น้องวันนี้น่ะ เดี๋ยวให้ดูห้องโรงแรม อันนี้เป็นโรงแรมรายาแกรนด์ที่แพรอยู่เนาะ อยู่คนเดียวจ้ะ ก็จะมีแบบโซนรายาแกรนด์อยู่โคราชเนาะทุกคน นี่ ซูบุลุย ซูบุลุย นี่ก็จะเป็นระเบียง อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำจ้ะ ห้องกว้างอยู่ ห้องกว้างมาก ซึ่งอันนี้น่ะ bookhotel.com น่ะ อยู่ประมาณพันนิดๆ จ้ะ ไม่ถึงหรอกมั้ง ก็นั่นแหละ ก็เลย ชอบอยู่โรงแรมนี่เพราะว่าห้องมันกว้าง อันนี้เป็นห้อง VIP เนาะ ห้อง VIP แต่แค่พันกว่าบาท เพราะมันโควิดไงทุกคน มันก็เลยถูก แต่ปกติห้องนี่น่าจะอยู่ประมาณ 3-4-5 พันแหละ ถ้าเป็นนี่ เขาก็จะตกแต่ง มีตงมีตู้ มีทีวงทีวีอะไรอย่างเงี้ยแหละจ้ะ นี่ นี่ <laughs> วอลเปเปอร์สวยไหม ก็จะเป็นลายโบราณนิดนึงเนาะ เออ นั่นแหละ <laughs> ลายโบราณ เดี๋ยวแพรก็จะออกไปกินข้าวทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงคลิปบ้านให้ดูเนาะ แต่วันเนี้ยจะต้องไปสระผมไปนู่นไปนี่ก็ จริงๆอะ เชื่อไหมว่า แพรเนี่ยอยากจะอัดคลิปเยอะๆ เลยแหละ แต่บางทีมันออกไปข้างนอกอะ ด้วยสถานการณ์โควิดอะไรเงี้ย แบบ แพรไม่อยากอัดภาพที่ออกไปมันจะดูไม่ดีไง เพราะว่าบางทีอะคนเขาก็ไม่ได้ทำตามกฎระเบียบที่รัฐบาลตั้งไว้แบบห่างเมตรครึ่งหรืออะไรเงี้ย เข้าใจฟีลไหม ก็นั่นแหละจ้ะ แพรก็เลยไม่ค่อยอยากลง เพราะว่ากลัวว่าภาพที่ออกไปมันจะไม่สวยงาม หรือว่าอาจจะมีดราม่า มีปัญหาอะไรในจากคลิปเราอะไรเงี้ย เวลาแพรไปไหนแพรก็ไม่ค่อยอยากลงหรอกจ้ะ เพราะทุกคนทุกวันนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แพรเห็นก็คือทุกคนออกข้างนอกเขาก็ใส่แมสกันดีๆ นั่นแหละ เขาก็ถือว่าเขาก็ดูแลตัวเองอะเนาะ ระดับหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคจ้ะ แต่ว่าน้ำหนักแพรนี่อ้วนขึ้นแบบมาก บอกเลย น้ำหนักขึ้นเยอะ 10 กว่าโลแล้วมั้ง อ้วนแบบดูหน้าเถอะ อันนี้ไปดัดขนตา ไปลิปขนตามานะทุกคน แล้วก็ไปทำคิ้วมา แล้วก็ไปสักปากมาด้วย แต่ว่าจมูกก็ไม่ได้ทำหรอกจ้ะ ก็อยู่อย่างนี้แหละ หายใจออกอยู่เนาะ อยู่แบบหายใจออกก็พอละจ้า เดี๋ยวผู้ชายจะมาชอบมากไม่ได้ดอก <laughs> โอเค ทุกคน แพรก็จะมาเม้าท์มอยแค่นี้แหละ แพรนั่งเม้าท์ก็ทุกคนแบบจะมาเล่าให้ฟังเฉยๆ ว่าถูกเลขไง แต่ว่าถูกน้อย ได้ 73 น่ะ ซื้อหวย พูดง่ายๆ กับหวยใต้ดิน หวยรัฐบาลนะ 73 ก็ ได้นิดเดียว ไม่ได้เยอะ ไม่กี่ร้อยดอกจ้ะ คิดเป็นเงินก็ประมาณ 20,000 อะไรอย่างเงี้ยแหละ ช่างมันเถอะ ดีกว่าไม่ถูกเนาะ หวย เป็นเอาไว้ลุ้นเฉยๆ จ้ะ ก็นั่นแหละ ลุ้นพอได้มีกำลังใจ <laughs> มีกำลังใจสู้ต่ออะไรเงี้ยเนาะ เออ ถ้าเราจะไปแบบหวังกับมันมากก็ไม่ดี แต่ว่าหวยไอ้ไข่นี่แน่จริงเด้อ ถ้าบอกว่า โอ้โห สุดยอดแห่งความแม่นเลย โคตรแม่น เขาบอกเลย โอ้ หาแม่นกว่านี้ไม่มีแล้ว แบบได้มาเต็มตรงๆ เลย แต่ว่าวาสนาแพรไม่มีไง เพราะว่าไปหาหวยไม่เจอ หาหวยไม่ได้ไง ก็นั่นแหละ แล้วก็ไปนักใต้ดิน ถ้ามันออกสามตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะ โอ้โห แพรนัก แพรได้เยอะ <coughs> โอเค ทุกคน แพรไปแล้ว คลิปนี้หัวท้องร้องแล้ว จะไปกินข้าวแล้วจ้ะ บ๊ายบายเด้อ สวัสดีค่ะ